สี่สหายล่าไอเย็นตอนสายฝนที่สายเกินแก้ เฮ้อส่งมาเลย
ได้เลย
มามามาเจ็บพับนี่แน่ฝีมือสักอย่างหนึ่งนี่แน่
โอ้ยเก่งจังเลย
อย่าเรียกมากอย่าเรียกมากทางนี้เอสกี้เดี๋ยวคอยดูลีลาฉันนะแบ็คแฮมแบ็คแฮมนะแบ็คแฮม
เยี่ยมไปเลย
เอาส่งไปแล้ว
เฮ้ยแล้วเข้าพับพับพับโอ้โหชิ่งไปเฉยเลยโอ้ยบ้าที่สุดเลย
เฮ้ยนี่แน่
โอ้โหเจ้าเตี้ยโอ้ย
เจ้ายักษ์รับไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะชูดแล้วมันจะชูดแล้วระวัง
โอ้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 
เฮ้ย ขวาสิขวาอ๋อไม่ไม่ไม่ซ้ายซ้ายซ้ายอีกหน่อยนะบรูโน่
โอ้ ใช่เหรอซ้ายหรือขวาขวาอีกหน่อยจะว่ายังไงกันแน่เนี่ยว่าทางไหนกันล่ะเนี่ยโอ้ยงงหมดแล้วว้า
ซูเปอร์สามมันจะชูดแล้วเฮ้ยมากอดกันทำไม
อืม
อยู่โอ้กลัวว้าย
เฮ้ยเอ้ย
โอ้
นี่ไง
โอ้มันแค่เขี่ยไปเฉยๆเองไอ้ทุเรศเอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยอับอายขายหน้าจริงๆ
จ่อยเลย
เฮ้
งานนี้
เย้เย้เย้
เฮ้อ
เอ้ย
จ่อยเลยแฮะ
ดูดิ
เสียคะแนนแล้วไม่เป็นไรถือว่าต่อให้ก่อนแล้วกัน
อย่าบอกว่าเป็นเพื่อนฉันนะอายขายขี้หน้าเขาอุ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเอาละ
เฮ้ย
นี่นะ
เอามาเลยมาเลยนี่นะเอารับนะ
ซ้ายมา ไอ้ส่งมาส่งมาอ่ะเชิบเชิบเชิบโอ้โหอ่ะเชิบจะสับขาสับขาสับขาหลอกสับขาหลอกอะไรแลบลิ้นหลอกต่างหากอ่ะมีอะไรไหม
ทุกคนวันนี้อยู่เล่นก่อนเธอฝนจะตกแล้วเดี๋ยวจะไม่สบาย
อ่ะ ฝนตกเหรอดีเลยงั้นคอยดูลีลาสไลด์ของฉันหน่อยก็แล้วกันนะน้องหนูชับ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 เฮ้ย
เอานะขอเล่นอีกแป๊บนึงก่อนมามามาเลย่
นี ก็บอกให้หยุดก่อนไงเล่า
ไอ้เบเกอร์เกลียวมากกันไงอ๋อเจ็บปวด
ไอ้เฮ้ยฝนตก
อ้าว โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะอุ้ยอุ้ยแสบแสบอุ้ยอุ้ยแสบจังเลย
ฮะแสบเหรอฝนกรดนี่นะทุกคนรีบเข้าที่ร่มเร็ว
โอ้โอ้แสบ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 
ฝนไหม้ฝนไหม้ฝนกรด
ทางนี้ทางนี้เร็วเข้าเร็ว
ฮะ
เฮ้ยแล้วหลบแล้ว
ทุกคนมารวมกันทางนี้แล้วเข้า
โอ้โอ้ดีเลย
นี่ ฮะบาเรียน้ำแข็ง
โอ้ย
เอ้ยค่อยชั่วหน่อยโอ้ยตะกี้ขนกับไหม
โอ้
เออโอ้ย
โอ้แหมโอ้เหมือนเขายังชั่วหน่อยเนาะ
กำแพงน้ำแข็งคงต้านฝนกรดได้ไม่นานแล้วล่ะเอสกี้
แล้วทำไงอ่ะ
โอ้โอ้ไม่ได้แล้วโอ้เด็กๆอันตรายต้องไปช่วย
เออ เออ เอ้าบรูโน่ระวังนะอันตรายอย่าไป
เราเรามันลูกผู้ชายผู้ชายเต็มร้อยโอ้โอ้โอ้เป็นไงเป็นกันโอ้โอ้
บรูโน่
โอ้ยเจ้าบ้าน่ะคิดจะทำอะไรของมันเนี่ยวิ่งฝ่าไปแบบนั้นเดี๋ยวก็เจ็บตัวจนได้หรอกบ้าที่สุดไม่มีสมอง
โอ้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 
โอ้โห มันแบกหินมันทั้งแผ่นเลยนะเนี่ย
บรูโน่
โอ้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 
โอ้ยอุตส่าห์เอามาให้ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
โอ้
พี่บรูโน่บรูโน่นายเป็นไงบ้าง
โอ้โอ้ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะแค่ขนไหม้นิดหน่อยเองเท่านั้นนะ
นี่น้องที่นี่มันมีฝนแบบนี้มานานแล้วเหรอน้องบอกพี่หน่อยดิ
อ๋อไม่หรอกฮะ
อะ
เมื่อก่อนน่ะเมืองเราไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยจนมีโรงงานพวกเนี้ย
โอ้โห
หลังจากนั้นก็เริ่มมีฝนกรดมากขึ้นเรื่อยๆฮะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าพวกโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานไม่มีระบบรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีปล่อยฝุ่นควันแล้วก็สารเคมีออกสู่ชั้นบรรยากาศมากเกินไปทำให้อากาศเป็นพิษ ฝนที่ตกลงมาก็เลยกลายเป็นฝนกรด
หืมเจ้าพวกนี้อีกแล้ว เฮ้ย อ้าวถ้าพี่พร้อมแล้วมาแข่งกันต่อเลยฮะ ไปแล้วแล้วพวกเราแล้ว
เฮ้ยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเล่นกันต่อแล้วเฮ้ยเข้าไม่ได้เล่นยังไงอะ
เฮ้ย
โอ้
อ่ะปิดประตูเหรอ
ฮะ
ดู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 มันเขียนไว้
อ้าว
เขาปิดแล้วนี่เข้าไม่ได้
ว่าทำงี้ได้ไงอะแล้วเราจะเล่นกันที่ไหนได้ล่ะ
นั่นนะสิ
แย่จริงๆเลยจะสร้างอะไรกันนะกันหนานะแต่ว่าฝนกรดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่พอหรือไงเนี่ย
ฮะ
อนุชิตสร้างโรงงานแบบนี้เยอะ
ผมชื่ออนุชาครับพี่
อืม
นั่นนะฮะเจ้าของโรงงานทั่วเมืองเนี้ยเป็นของเขาทั้งนั้นเลยอะฮะในคนนี้นั่นเหรอ
อืมสงสัยต้องทำอะไรบางอย่างซะแล้ว เฮ้ยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้โห
อ๋อเฮ้ยบันไซแล้ว
ว้าจึงตาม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 เฮ้ยช่วยทีมันตามตามแล้วเลือดจะตกหัวมันติดโอ้จะเป็นทอมครูซหน่อย
อยู่ไหน เฮ้ยฮะ
โอ้โหมีทีวีให้ดูด้วยเหรอ
จำไว้นะพวกเราน่ะแค่จะมาดูข้อมูลเท่านั้น
โอ้
นี่บรูโน่นายคอยดูต้นทางเอาไว้นะ
โอ้ โอ้โอ้ได้เลยได้เลย
เจ้าพวกเนี้ยนอกจากไม่รักษาและยังทำลายอีกนะ
หน่วยควบคุมคุณภาพโรงงานแล้วครับผมขอแจ้งเรื่องโรงงานไม่ได้มาตรฐานครับ
โอ้โอ้เอสกี้โอ้โหแย่แล้วงานนี้โอ้โห
ๆอืม
ฮะเรียบร้อยเย้ย
โอ้ยอยู่นั่นเองพวกนี้
โอ้โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
รปภหนีก่อนเร็วพวกเรา
เร็วเรียบจงมือฉันไปเรียบจงมือไป
เอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าไอ้อะไรเนี่ยทำลายผู้หญิงได้ยังไงยะนี่แน่
แล้ว อย่าหนีเลยโอ้ยพวกนี้เลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำร้ายผู้หญิงนะอย่าทำร้ายผู้หญิงอย่าอย่าอ้าวอ้าวเฮ้ยกลายเป็นยาไปเลยเนี่ย
เอสกี้ล่ะ
เฮ้ยเอสกี้น่ะเอาตัวรอดได้แต่เจ้ายักษ์น่ะสิ
โอ้โหทำไงดีทำไงดีโอ้โหโอ้ไป
เฮ้ยเหรอ
ไปเห็นแล้ว
อ๋อเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วสารพิษพวกนั้นเยอะอย่าอย่าเร็วครับ
เอาไงเจ้านายโอ้โห กลิ่นหึงเลยเจ้านาย
เข้าจมูก
สนุกกันใหญ่เลยนะเจ้าบรูโน่หน่อย
โอ้โหเร็วเร็วเร็วหนีเร็วเร็วเข้าเร็วเห็นใส่จระแกเอ๋ย
เอ้ยเอ้ย
ฮะฮะจะฮะ
ไปไหน
นี่แน่
ฮะนี่นะโอ้โห
บายบายไปก่อนนะ ตามมาสิ
แสบมาก
ดูนี่สิฮะ
ฮะอะไรเนี่ย
ฮะ
อ๋อมีหลักฐานจากวงจรปิดด้วยแฮะ
ฮะ วงจรปิดละ
วงจรปิดเหรอ
วงจรปิด
อืม
อะไรเหรอโอ้
ดีจังเลยฮะถ้างั้นก็อากาศก็ดีขึ้นแล้วเราไปเล่นบอลกันดีกว่า
อ่าไปกันเลย
ไปเลย
ว้าสนามปีอย่างเงี้ยก็เล่นไม่หนุกอะสิ
เฮ้ยเล่นบอลไม่ได้เหรอ
เล่นอะไรอ่ะ
งั้นเราก็เล่นน้ำฝนกันซะเลยเป็นไงพวกเรา
เออดีเหมือนกันเล่นน้ำฝนนะ
ไปเลยเย่เย่หนุกดีหนุกดีเย
อาบน้ำอาบ น้ำ
ไปด้ว่ยไปด้วย
รอด้วยเอสกี
มา
้
มาเลย